ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาติดตามแอปเปิลที่ปลูกในขวดพลาสติกนะคะ มันก็เกิดอยู่นะคะ งอกเยอะเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวนะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องใส่ หลุมเพาะก็ได้นะคะ ขวดพลาสติกที่เหลือใช้อะค่ะ ก็เป็นหลุมเพาะ เร่งการงอกของต้นแอปเปิลได้ดีนะคะ ดูขวดนี้ที่ตัวเองใส่ไปนะคะ ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 เกือบ10ต้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ต้น การงอกเจริญได้ดีเลยนะคะแอปเปิลเวลาเราเพาะ ก็คือเอาขวดพลาสติกมาปาดแล้วก็ ตั้งทิ้งไว้ ถ้าจะรดน้ำของมันก็คือ รดผ่านเปิดฝาอย่างเงี้ยค่ะ เทน้ำลงไปในนี้
เราไปดูเริ่มแรกในการเพาะปลูกในขวดพลาสติกได้เลยนะคะว่า ทำยังไงอะค่ะถึงเอาเข้ามาในขวดพลาสติกนี้ตั้งแต่เริ่มแรกในการปลูกเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะว่าทำวิธีไหนนะคะ เราไปดูกันได้เลยค่ะ เชิญชมได้เลย ไปกันค่ะ ไปไป
ค่ะวันนี้เราจะมาปลูก แอปเปิล ใส่ในขวดนะคะ นำขวดมา แล้วก็เจาะ ทำไมถึงปลูกใส่ในขวด เพราะว่า มันก็จะมีพวกหอยเนาะมากิน ก็เลยปลูกใส่ขวดค่ะ พอได้อย่างนี้มาก็ปาดก้นมันให้มันมีรูนิดนึง ให้มันมีรูนิดนึงนะคะ ให้น้ำระบายออก นะคะ แล้วก็ตรงนี้ของเขานะคะ เจาะให้มีอากาศระบายออกนิดนึง ก็ได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะดินมา เตรียมดิน เดี๋ยวเอาดินใส่ก่อนนะคะ อันนี้ก็ได้ดินประมาณเท่านี้นะคะ ส่วนตัวก็ เพาะแอปเปิลโดยผ่าเอาเมล็ดแอปเปิลเอากระดาษเช็ดชู่ใส่นะคะห่อ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกขนาดเล็กเอาหนังยางรัด โดยการเทน้ำใส่นิดนึงนะคะ ก็อันนี้ก็แกะ ส่วนมากก็จะเพาะใส่อย่างเงี้ยค่ะ เอาหนังยางรัดหรือใครมีซิปล็อก ก็ เนี่ยค่ะ สังเกตดูมันเหลืองๆแล้วก็คือรากมันเริ่มออกแล้วนะคะ ก็จะแกะ ก็มาดูอันที่แกะนะคะ เนี่ยค่ะ แกะออกมา รากของเขามันก็จะยาวแล้วค่ะ ยาวเฟื้อย อันนี้คือแอปเปิลนะคะ ก็จะวางลงอย่างเงี้ยค่ะ เอาวางลงอย่างนี้ จะใส่ กระถางละ3ต้นนะคะ อุ้ยหล่น เนี่ยค่ะ เห็นไหม แล้วก็จะเอาดินโรย ปิดรากของเขานิดเดียว แล้วก็ เอาน้ำรดแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็ประมาณอีก2อาทิตย์มันก็จะต้นยาวแล้ว เราก็จะ เอาออกจากกระถางนี้ไปลงดินปลูกนะคะ ทำไมถึงทำแบบนี้ ฝาของเขานะคะ ตักน้ำมาลดเลย ป้องกัน หอยมากินตอนเขางอกนะคะ แล้วก็ตั๊กแตนมากินตอนกลางคืนค่ะ รดน้ำจนน้ำทะลุออกจากนี้เห็นไหมคะ มันก็จะซึมลงในถาด ปิดฝา อันนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ถ้าฝามันแตกอย่างนี้นะคะ ก็แต่งหน่อยนึง นะคะ อันนี้ใส่ตะกร้าไว้นะคะ เราถุงพลาสติกห่อไว้เพราะว่าน้ำที่เราเจาะมันจะซึมออกมาจากขวดอย่างเงี้ยค่ะ ลงใส่พื้นห้องนะคะ ตอนนี้ตัวเองนั่งทำอยู่ในห้องอยู่นะคะ เราก็จะยกกระถางเนี้ยเอาไปไว้ข้างนอกตึกนะคะ
อันนี้ก็ทำ ขวดที่ใช้แล้วค่ะ ก็จะเก็บมาเพาะนะคะ อันนี้คือปลูกแอปเปิลนะคะ ก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกับองุ่นนะคะ เพราะ อันนี้ เปอร์เซ็นต์รอดสูงนะคะ เพราะว่าแมลงมัน ตั๊กแตนไม่มากัดกินนะคะ เพราะว่ามันเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นขวดพลาสติกเนาะ แล้วก็หอยทากก็เข้าไม่ได้ ตอนต้นอ่อนนะคะ พอนี้เราก็ปาดก้นนะคะ ให้น้ำระบายนิดนึง นะคะ แล้วก็ดินใส่ ดินใส่แป้นเลย ดินนี้ผสมหรือเปล่า ไม่ได้ผสมนะคะ ซื้อมาจากท้องตลาดนะคะ ก็ดูต้นอันนี้เมล็ดนะคะ สังเกตดูใกล้ๆ พวกสีขาวๆเนี่ยค่ะ เปอร์เซ็นต์รอดสูงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะวางลงเลย คือเขางอกแล้วค่ะ นี่ก็เอาดิน ใส่ด้านหน้านิดนึง แล้วก็รดน้ำลงไปเลย อันนี้คือรดน้ำครั้งเดียวนะคะ เป็นถาดเป็นหลุมเพาะ จากขวดพลาสติกเหลือใช้ค่ะ รดน้ำครั้งเดียวจน2 อาทิตย์นะคะ จนเขาต้นงอกเจริญเติบโตแล้วถึงย้ายต้นกล้านะคะ ก็จะไม่รดอีกเลย รดแค่ครั้งเดียวค่ะ อันนี้เราก็ มันก็ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เรารอดูการงอกของเขานะคะ แล้วถึงจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาติดตามแอปเปิลที่ปลูกในขวดพลาสติกนะคะ มันก็เกิดอยู่นะคะ งอกเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะคะ โอ้ยพี่น้องไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องใส่ หลุมเพาะก็ได้นะคะ ขวดพลาสติกที่เหลือใช้อะค่ะ ก็เป็นหลุมเพาะ เร่งการงอกของต้นแอปเปิลได้ดีนะคะ ดูขวดนี้ที่ตัวเองใส่ไปนะคะ ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9เกือบ10ต้นค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ต้น การงอกเจริญได้ดีเลยนะคะแอปเปิลเวลาเราเพาะ ก็คือเอาขวดพลาสติกมาปาดแล้วก็ ตั้งทิ้งไว้ ถ้าจะรดน้ำของมันก็คือ รดผ่านเปิดฝาอย่างเงี้ยค่ะ เทน้ำลงไปในนี้ การ ควบคุมนะคะก็คือการงอกของเขามันเจริญเติบโตได้ดีมากเลยค่ะ เห็นไหม ขวดนี้นะคะก็เยอะมากเหมือนกัน เดี๋ยวจะบีบให้ดู เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10ต้นค่ะ เพาะในขวดพลาสติกเร่งการงอกของเขาได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ทำไมถึงปลูกในขวดพลาสติกส่วนตัวนะคะ ปลูกแอปเปิลก็คือเพาะไว้เยอะค่ะ แต่มีปัญหาว่า ต้นอ่อนประมาณเท่านี้ค่ะ ตั๊กแตนมันชอบมาก มันกินกรอบอร่อยมั้ง มันจะกินเกลี้ยงหมดเลยค่ะ เกิดมาเท่าไหร่ตั๊กแตนก็กินก็เลยเพาะใส่ในขวดพลาสติกดูค่ะ แล้วก็มันป้องกันพวกตั๊กแตนมากินได้ค่ะ ส่วนตัวถ้าเขาโตแล้วก็จะย้ายใส่ในถุงพลาสติกนะคะ
เนี่ยค่ะ อันนี้1 2 3 4 5 6โอ้ต้นนี้เยอะมากเลย
นะคะ ต้นนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้มี10ต้นนะคะ ค่ะเนี้ยค่ะ ก็จะไม่ได้เปิดให้ดูหมดนะคะ ก็เปิดเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่า มันก็งอกเยอะค่ะ ถ้าใครสนใจในการเพาะแอปเปิลเราก็ลองปลูกดูนะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ดีมากเลยค่ะ เพาะในขวดดูนะคะ พอเขาโตแล้วเราก็ขยายเอามาลงดินค่ะ ส่วนตัวเวลาเราย้ายมาลงดินก็จะ เอาขวดพลาสติกปิดให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เสาหลักไว้ แล้วก็ลงดิน เวลาเราลงดินเราก็เอาลงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ปลูก เคลนะคะ เคลค่ะ แล้วเอาอันนี้ปักไว้เพราะว่าป้องกัน ตั๊กแตนมากินเขาค่ะ อันนี้เราก็จะ อันนี้คือ มันเทศญี่ปุ่นหวานนำเข้านะคะ แต่มันจะเป็นสีม่วงนะคะ หลังจากที่ทำคลิปไปแล้วนะคะ เขาก็โตมากแล้วค่ะ ก็ขยายไปอะค่ะ วันนี้ก็พามาดูต้นแอปเปิลที่ปลูกในขวดพลาสติกนะคะ เนี่ยค่ะ งอกได้ดีมากเลยค่ะ ทำไมถึง ปลูกแอปเปิลก็คือส่วนตัวก็ซื้อ แอปเปิลมากินนะคะ พอซื้อมากินเสร็จแล้ว เป็นคน ชอบพวกต้นไม้ผักอยู่แล้วก็เลยว่า ลองเพาะดู เก็บเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งคือเก็บไว้ก็คือรดน้ำคือดูแลเขาอะค่ะ ก็ได้ต้นไม้ที่ขึ้นมาอีกต้นหนึ่งก็ ปลูกได้นะคะในเมืองไทยเนี่ยค่ะ ต้นแอปเปิลเจริญได้ดี แล้วก็งอกงามได้ดี ถามว่าดินที่ใช้เป็นดินอะไรผสมดินขึ้นมาไหม ไม่ได้ผสมดินนะคะ ดินก็คือซื้อจากท้องตลาด ก็เพาะแอปเปิลแล้วก็เอามาลงไว้ แล้วก็ใส่ขวดไว้ พอเขาโตก็จะขยายไปอีกค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ พามาดูการเจริญเติบโตของแอปเปิลค่ะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดกริ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ตั้งชื่อช่องว่าหมี YouTube ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ